คุณ กำลังเป็นคุณแม่ที่ตกยุคอยู่หรือเปล่า คุณแม่ทุกคนคะ ณ เวลานี้ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่ทุกคนจะต้องลุกขึ้นมาเพื่อเปลี่ยนตัวเองกลายเป็นคุณแม่ยุคใหม่ 2021 ค่ะ วิธีง่ายนิดเดียวสำหรับการเป็นคุณแม่ยุคใหม่นะคะ จากเดิมที่เรามีความเชื่อว่าในช่วงเวลาที่เราต้องมาเลี้ยงลูกดูแลลูกเนี่ย เราก็จะอยู่บ้านไม่แต่งหน้าไม่แต่งตัวนะคะ ไม่ซื้อเสื้อผ้าใหม่ แต่คุณแม่ทั้งหลายค่ะ คุณแม่รู้ไหมว่าการที่เราไม่ดูแลตัวเองแบบนั้นผลพวงจะตามมาในอนาคตนะคะ เมื่อไรก็ตามที่ลูกเราเข้าเรียนไปแล้ว หรือว่าลูกเราโตขึ้นแล้วค่ะ เวลานั้นที่คุณแม่มองย้อนกลับมาดูตัวเองนะคะ ออกไปหาเพื่อนเจอเพื่อนฝูงค่ะ จะสังเกตเห็นว่าสุขภาพของเราหน้าตาของเรานะคะ จะดูสูงอายุกว่าเพื่อนรุ่นเดียวกัน เพราะอะไรคะ เพราะช่วงเวลาที่เราลืมดูแลตัวเองค่ะ วิธีการเป็นคุณแม่ยุคใหม่นะคะ หรือปัจจุบันนี้จะมีคำหนึ่งที่เรียกว่า fierce mother fierce mother ก็คืออะไรคะ ก็คือคุณแม่ถ้าแปลตามตัวเนาะจะกลายเป็นว่าคุณแม่ดุดุไหมคะ แต่ปัจจุบันค่ะ fierce mother มาใช้กับคุณแม่ที่เป็นคุณแม่สุดแซ่บสวยและ strong ค่ะ ถ้าคุณแม่สามารถปรับลุคตัวเองให้กลายมาเป็นคุณแม่สวยแซ่บ strong ได้ คุณแม่นะคะ จะสามารถตามลูกได้ ไม่ว่าวันนี้ลูกจะติดเกมเล่นโซเชียล คุณแม่รู้ทันลูกก็จะกลายเป็นเพื่อนและเพื่อนของเขาและสามารถพูดคุยกับเขาได้ค่ะ วิธีการง่ายๆเลยสำหรับกลายมาเป็น Fierce Mother สิ่งแรกเลยนะคะ ในเรื่องของการดูแลสุขภาพค่ะ คุณแม่คะถึงเวลาแล้วนะคะ ที่เราจะต้องมาออกกำลังกายไม่ให้มีพุงย้อยพุงยื่นนะคะ วิธีการออกกำลังกาย KruTongta ได้เคยสอนไปแล้วสำหรับคุณแม่ในคลิปแรกๆนะคะหลังจากการออกกำลังกายแล้วค่ะ ในเรื่องของการดื่มน้ำนะคะ ถึงแม้มันจะเป็นสิ่งที่ทุกคนพูดกันมาตลอด แต่บางครั้งเราก็ไม่สามารถปฏิบัติได้ตามนั้น หันกลับมาดูแลตัวเองค่ะ ง่ายที่สุดก็คือด้วยการดื่มน้ำค่ะ ประเด็นถัดมานะคะในเรื่องของสุขภาพต่อเช่นเดิมค่ะ ออกกำลังกายแล้วดื่มน้ำแล้วต้องทานอาหารที่มีประโยชน์ค่ะ อย่างที่บอกว่าเมื่ออายุเราเพิ่มขึ้นนะคะ อะไรที่มันไม่จำเป็นต่อร่างกายพวกแป้งคาร์โบไฮเดรตตรงนี้เราต้องลดปริมาณลงนะคะ อย่างการทานข้าวหรือว่าคาร์โบไฮเดรตเนี่ย เราก็เปลี่ยนจากข้าวขาวนะคะ ข้าวขัดสีมาเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวกล้องที่ให้ไฟเบอร์ด้วยนะคะ นอกเหนือจากนี้ค่ะ คุณแม่อย่าลืมที่จะต้องดูแลการเปลี่ยนลุคของตัวเองนะคะ เพื่ออะไรเพื่อเราจะได้ดูทันสมัยอยู่ตลอดเวลานี้ เมื่อลูกเราโตขึ้นค่ะ เดินไปไหนกับลูกก็เหมือนเราเป็นเพื่อนกันหรือพี่น้องกันนะคะ วันนี้ค่ะ KruTongta มาเป็นตัวอย่างให้กับคุณแม่ทุกคนนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ แค่การปรับลุคนั่นก็คือ ดูเสื้อผ้าที่เราชอบ เปลี่ยนผมบ้างเคยผมยาว ไว้ผมไม่มัดผมอะไรอย่างนี้ตัดสั้นก็สบายด้วยความเก๋ไก๋ของมันนะคะ เพียงแค่นี้ค่ะคุณแม่ค่ะ คุณแม่ก็จะกลับมาเป็นคนที่มีสุขภาพดีสภาพจิตใจดีนะคะ พร้อมที่จะออกสังคมและเพิ่มรายได้ด้วยนะคะ ในส่วนของรายได้เราจะทำยังไงล่ะ ถ้าเกิดว่าเรามาเป็นคุณแม่ full time อย่างที่บอกว่าณปัจจุบันนะคะ ตลาดออนไลน์ค่ะ เข้าถึงง่าย มีสินค้าหรือความรู้อะไรก็สามารถเข้าไปขายได้ เมื่อย้อนกลับมาคุณแม่ดูแลตัวเองแล้วนะคะ คุณแม่ปรับลุคให้น่าดูน่ามองและพูดน่าฟังแล้วค่ะ คุณแม่ก็สามารถนำสินค้านำความรู้ต่างๆ ที่เรามีเนาะ ไปเข้าสู่ตลาดออนไลน์ได้ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะมีรายได้เสริมขึ้นมานะคะ และประการสุดท้ายค่ะ ของเสียมากเลย นั่นก็คือคุณต้องดูแลคู่ครองคนรักนะคะ หรือคุณพ่อของลูกเราไม่ใช่เราจะมามัวแต่ดูแลลูกแล้วลืมคนข้างๆเราไปหรือเปล่าคะคนข้างๆเราเองนะคะเขาก็มีจิตใจเหมือนกัน เราอาจจะแบบลืมถามไหมว่าวันนี้เหนื่อยหรือเปล่าทานอะไรหรือยัง งานหนักไหมเล็กๆน้อยๆพวกนี้ค่ะ เป็นการเติมเต็มให้กันและกัน แล้วเราจะสามารถใช้ชีวิตครอบครัวได้ยืนยาวนานและตัวคุณแม่เองค่ะ ก็จะกลับมาสวยแซ่บและสตรองเหมือนเดิมนะคะ ใครชอบความรู้ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามที่เพจ KruTongta Motherhood Expert เพื่อนคู่คิดชีวิตคุณแม่ค่ะ